ครับ สวัสดีครับ ผมอนงค์มังคละนะครับ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะฮะการก่อสร้างสถานีสูบน้ำนะครับ ซึ่ง องค์ประกอบของสถานีสูบน้ำเนี่ยก็จะมีตัวสถานีสูบน้ำนะครับ และระบบท่อและอาคารต่างๆ ซึ่งจะนำเสนอท่านต่อไปก็ตามลำดับเลยนะครับ ก็เชิญรับชมทั้งภาพและวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีครับ